โอเคนะวันนี้ก็มีผมในเกม LINE Rangers นะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มเกียร์คริสต์มาสนะครับ วันนี้มีตัวบินใหม่เข้ามานะโหดมากนะเป็นว่องไว แล้วก็แบบ มีปรับเคลื่อนที่นี่นะครับเร็วมากนะครับแล้วก็มีโคนมีเฮือกด้วยนะครับ สุดมากแล้วก็มีแบบพวกต้านหยุดด้วยนี่โกงมากผมว่าแม่งโหดจัดมีแบบพรสวรรค์มาด้วยไง แต่ว่าวันนี้เราจะมาลำตู้นี้นะครับ เช็ค rate อันนี้คือเปิดเซิร์ฟมาตอนเที่ยงเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับไป ผมอยากได้เกียร์ธนูนะแล้วก็กระดิ่งช่องทางนะเป็นประดับคริสต์มาสด้วยนะ เดี๋ยวเราลองเลยครั้งแรกมาอุ้ยอ๋อ การันตีอยู่แล้วนะผมลืมนี่ไง ไปต่อนะครั้งแรกถือว่าโอเคนะ มาหน่อย ผมอยากได้เจ็ดดาวสักชิ้นสองชิ้นนะได้มานี่ดีมากนะเพราะผมได้การันตีนะสุ่มอีกสองพัน นี่ไง เกียร์กบออกเฉยเลยนะผมไม่อยากได้เลยอุ้ยค่าดีอยู่นะครับอันนี้ ขอเจ็ดดาวช่องหน้าช่องช่องหนึ่งอะผมโอเคแล้ว มาหน่อย มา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  โอ้ เจ็ดดาวไม่ออกเลยอะทุกคน เกียร์เกียร์แบบคิดมากอะ เปิด โอ้ ได้กล่องการันตีเลือกแล้วนะ เปิด โอ้โหอีกสองรอบนะทุกคน เกลือ ไม่มาเลยอะเจ็ดดาวอะ โอ้โห สองพันบี้ผมไม่มีเลยโอ้โหแล้วไม่ต้องออกเทียนด้วย จบจัดเลยนะ หมดแล้วนะครับตอนนี้เราได้การันตีเรื่องหนึ่งชิ้นนะ นี่เป็น อันนี้ผมเลือกเป็นเกียร์นี่นะครับ นี่อันนี้ผมมีแล้ว โอเคแล้วก็เลือกเป็นอัพมืดเลยนะ นี่นะถูกต้องอัพมืด โอ้ค่าห้าร้อยเองอะครับ อืมก็ได้อยู่นะ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมสุ่มอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมทำเพชรให้ได้สองร้อยก่อนนะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำรูบี้ให้ได้สองร้อยนะรอบสุดท้ายผมแบบ หวังมากอะแม่งแบบโอ้โหถือว่าออกไม่ค่อยดีนะเจ็ดดาวไม่ได้เลยอะ ผมจะได้แบบธนูคิดนะอันนี้พวกนี้ก็ไม่ออกเลย มา สองร้อยในรังเพลิง มา ขอชิ้นหนึ่งช่องท้าย ประดับคริสต์มาสหรือธนูนะ มาหน่อย โอ้ไอเกียร์นี้มันหลุดมาได้ไงครับ โอ้โห มันเลทน้อยกว่าคริสต์มาสอีกมั้งเนี่ยไอ้เนี้ย จบจัดเลยโอ้โหหมดหวังแล้วนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ หรือแบบถ้าจริงๆให้เกียร์โอนาดช่องท้ายแปดดาวแบบพวก นาฬิกาเบนเทนหรือหมวกนี่ผมก็ดีใจนะแต่อันนี้แบบโอ้โหไม่ดีใจเลย ได้พวกเทียนอะไรเงี้ย โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูล่าสุดนะ ก็จะได้ครีมมาหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ถือว่าเกียร์เกียร์ขวัญใจตัวย่อยนะ เอาเอาเขี้ยวนะ แล้วก็ได้พวกคริสต์มาสมาค่อนข้างหลายชิ้นนะ เพราะว่ามันการันตีหนึ่งอันแน่นอนนะ นี่อันนี้ค่าสูงอยู่นะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เกียร์ช่องกลางนี่ ถือว่าย่ำแย่นะ ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เกียร์ช่องท้ายนะ ดูดูกระดิ่งนะ อันนี้คือผมเลือกจากการันตีมานะ ก็เป็นอัพเมื่อนะ นี่ กระดิ่งหนึ่ง สอง สาม สี่นะ ห้า หก เจ็ด แปด นี่นะ แล้วก็นี้ แล้วก็อันนี้ย่อยนะครับ ก็ได้มาหลายชิ้นอยู่นะ โดยรวมก็ได้กระดิ่งมาค่อนข้างเยอะ แต่ผมเกียร์ช่องท้ายมันฟูลอยู่แล้วอะเนี่ย มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ผมหวังแบบประดับคริสต์มาสหรือว่าเกียร์ตัวแน่นอนช่องหน้านะ แต่เกียร์ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราลองสุ่มสุ่มตัวไหม เพราะว่า rate มัน สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่าผมอยากได้สมอยู่นะ ถ้ามาท้ายเดือน ลองหน่อยแล้วกัน สักยี่สิบ มา มา โอ้โห ตัวนี้หลุด rate ผมว่ามัน มันยี่สิบไม่ได้แล้วป่ะ มันต้องมากกว่านี้ป่ะ มันต้องมากกว่านี้ป่ะ โอ้ กัดกรามเลยนะ โอ้ มาหน่อย เฮ้ย ตัวอะไรอะ แชมเปญ โอ้โห ผมว่าผมอดสมแล้วว่ะ แต่ว่าอยากได้อยู่นะ เอาหมดเลยดีกว่าผมว่านะ โอ้โห ถือว่าวันนี้ค่อนข้างย่ำแย่มากเลยนะ ผลประกอบการ มันต้องใส่สุดอะ ผมหมดตูดเลยนะ โอ้ เรียบร้อยนะครับทุกคน อดแดก เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ผมไม่ค่อยพอใจกับผลประกอบการในรอบนี้นะ มันเกลือค่อนข้างเกลือเลยนะ ทั้งเกียร์ทั้งตัวนี่คือแย่มากนะครับ คือ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมโดนเล่นไปนะ ผมไปแก้มานะ ด้วยการเติมแพ็คนี่นะ โอเค รับเลยนะ ผมเติมมาหลายแพ็คมากเลยนะ นี่ เดี๋ยวผมไปแก้ตู้แม่งเลย ทนไม่ไหวอะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเอาถึงการันตีเลยนะ แต่ว่าน่าจะขาดประมาณหนึ่งร้อยรูบี้ จากที่ผมคำนวณนะ นี่ผมไปรูดแพ็คนี่มาด้วย แค้นจัดอะ คิดดูเอาอะ เขาว่าเปิดตู้ ไม่เพิ่มเรทมันออกดีกว่านะ ผมก็จะลองดูนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองไอ้นี่ก่อนนะ สุ่มไปตั้งร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแม่งไม่ออกนะ นี่เดี๋ยวผมมา ห้าสิบตัวในรังเพลิง มาเด มาลุกว่ะ เอาอุ๊ยโอ้โห อะไรเนี่ยเบลล่าทำไมถึงให้มาเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างไม่ดีนะ อย่างนี้ ไม่ไม่ใช่ตัวที่ผมอยากได้นะ อย่างน้อยก็ให้บินตู่มา โอ้ ซีดเลยนะ อือหือ ซีดอ่า กูโดน แม่งเอ้ย โอ้โห โดนว่ะทุกคน แม่งอย่าลำตู้เกียร์เนี่ย ลำตู้เกียร์เลยนะ โอเคมา จัดแม่งเลย ก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าอยากได้ธนูคิดนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดแบบช้าๆมั้งนะ จะได้ลุ้นนานๆนะ มาหน่อยเว้ยแบบโหลงทุนขนาดเนี้ย แบบขอเจ็ดดาวช่องหน้าช่องท้ายสักชิ้นสองชิ้นน่ะ ที่ผมอยากได้ โอ้โห หรือว่ามันมันเลยหนึ่งชั่วโมงมาไง แบบน่าจะเหรียญน่าจะเกลือกว่าเดิมนะ โอ้โห อันนี้คือค่อนข้างแบบแย่ มา อู้โอ้เชี่ย มันไม่ให้ธนูวะ โอ้โห เกือบดีใจนะ แบบโอ้โห ให้เทียนให้นี้มา แต่ไม่ให้ธนู มาหน่อย โอ้ย ลัคกี้จริงไหมเนี่ยรหัสเนี่ย ผมโดนว่ะ แม่ง ยับเลยอะ โดนลำยับเลยอะ โดนลำยับเลย โอ้ย มาหน่อยเว้ย แบบสักชิ้นอะ เนี่ย มันเกลือเกิน แปดดาวไม่ออกเลยนะ แบบสี่พันบี้อะ มา โอ้ ร้องจริงนะ คือแบบ โดนอะ มาหน่อยเว้ย ช่องท้าย โอ้โห หมดแล้ว โห โดนจริงว่ะทุกคน แม่ง ยับนะ อีกห้าทีการันตีนะ เดี๋ยวผมไปหา รูบี้มาเพิ่มก่อนนะ
แฮปปี้แล้วกู สองร้อยรอบมาแค่ลอยกับบอย กูหลอกตลอด
เปิดในเกียร์ตึงคริสต์มาสโดนแม่ มาใส่ให้กับป่าหรือพาวเวอร์ดีครับ ตอนนี้ใส่เจาะทักษะทั้งคู่
ลืมถามอะไรผมอยากได้ธนูพลังและค้อนมีไหมครับ ค้อนมันไม่ต่างกับธนูพลังเลยไม่ใช่เหรอขอดูอีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ มันก็คือเกียร์ธนูอะครับ มันก็แค่เกียร์ธนูที่มี skill พัด แต่ถามว่าดีกว่าไหม มัน skill พัดเพิ่มเท่านั้นเองก็ไม่ต่างกับธนูอะครับเหมือนกัน
โอเคนะครับหลังจากที่ผมดันลีกมามาสองได้นะผมก็ได้รูบี้มานะเปิดรอบนี้ก็ได้การันตีแล้วนะทุกคน แม่งแบบโอ้โหแบบผมเติมไปแบบ สี่พัน รูบี้แบบโคตรเกลือ สุดๆอ่ะ นี่นะ แบบขอที่ไอ้เหี้ยรอบสุดท้ายอ่ะแม่งแบบมันรับไม่ได้อ่ะโอ้โห สี่พันสี่ สี่พันหกเลยมั้ง เกินไปอ่ะแบบโอ้โหถ้าได้แปดดาวสักชิ้นคือแบบดีเลยอ่ะคือหายหายเลยอ่ะ ห้าโอ้เรียบร้อยนะ แบบ แบบ สุดๆอ่ะ โอเคนะการันตีดูนะว่าได้เลย ผมอยากได้เป็นหมวกอันนี้ไม่ก็อัพมือนะ โอเค มา เออ แม่งต้องได้อย่างนี้ดิวะ โอเคนะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวดูนะว่าเราได้เกียร์อะไรบ้าง แบบ เกินไปอ่ะนี่นะเราได้หนึ่งชิ้นนี่สอง เราก็ได้เป็นอันนี้สาม เกียร์เคสก็ได้หนึ่งสองเป็น หกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นสิบชิ้นนะ สิบ โอเคก็ประมาณสิบชิ้นนี่ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกจากการันตีเรื่องนะนี่อันนี้ก็การันตี ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สอง สี่สาม สี่สิบสามชิ้นนะโอ้โห ก็การันตีทุกกล่องผมได้แปดดาวหมดเลยก็ถือว่าดวงดีมากนะแต่แม่งแบบคริสต์มาสแม่งเกินไปอ่ะแบบ สุดๆอ่ะ โอเคนะก็ประมาณนี้นะ